ขอดูปลาหน่อยครับ โอ้เยอะแล้วนี่ วันนี้ขอมาเป็นเพื่อนตกด้วยคนนะครับ
ได้ครับได้
ครับ สวัสดีครับ โอ้เต็มเลย
นี่มาแค่ครึ่งวันนะเนี่ย
เลย โอเค
มาแค่ครึ่งวันเดี๋ยวอีกพักหนึ่งจะกลับแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านทริปนี้เราตั้งใจจะมาพักผ่อน มากางเต็นท์รับลมหนาวอากาศเย็นๆ 15 องศากำลังพอดีพอมาเห็นบรรยากาศที่นี่แล้ว ก็เลยอยากจะรีวิวมาฝากเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน ที่สำคัญคือตกปลาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับลองชมบรรยากาศดูครับถ้าท่านไม่เบื่อซะก่อนตอนท้ายเราจะพาท่านชมรอบอ่างเก็บน้ำที่เห็นอยู่คนละฟากฝั่งนึงก็จะเป็นลานตกปลามีน้าๆนักตกปลามาจับจองกันแต่เช้าเลยที่เห็นร่มแดงๆนี่ครับนี่ครับ จุดนี้ครับ ก็จะ มาตกปลากันเป็นแถวเลยด้านบนก็จะเป็นร้านอาหารไว้รองรับนักท่องเที่ยวท่านจะรับประทานอาหารกล่องอาหารจานเดียวหรือจะนั่ง รับประทานอย่างสะดวกสบายก็ได้เลยครับส่วนที่เห็นออกไปไกลๆนั่นจะเป็นจุดกางเต็นท์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์พักผ่อนกันอย่างปลอดภัยครับ และยังมีลานแข่งมอเตอร์ครอสและจุดเซลฟี่ต่างๆหลายจุด จะแนะนำท่านในช่วงท้ายครับที่นี่จะมีทั้งนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์พักผ่อนและ นักท่องเที่ยวที่ชอบตกปลารอบอ่างเก็บน้ำนี้จากจุดนี้ฝั่งตรงข้ามจะเป็นจุดชมวิวมีสปริงเวย์ข้างบนจะเป็นวัด พื้นที่ 7,000 ฝาไร่ได้รับประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำโครงการพระราชดำริแห่งนี้ เพื่อทำการเกษตรและมีน้ำใช้ทั้งปีด้านชายเขาแถบขวามือจะเป็นน้ำลึกนักตกปลาที่ชอบปลาใหญ่จะไป ชุมนุมกันอยู่แถบนี้ครับที่มองเห็นไปไกลๆเขาจะมากันเป็นทีมปักหลักกางเต็นท์ตกปลากันเป็นวันเป็นคืนกันไปเลยได้ไปเยี่ยมชมมาแล้วเพื่อนๆนะนักตกปลาบอกว่าวันนี้ลมแรงปลาใหญ่ยังไม่เข้า ที่เห็นตอนนี้ก็กำลังนั่งทำปลา เพื่อจะตากแดด ใส่เกลือตากแดดกันเลยล่ะ และอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะนักตกปลาที่มาที่นี่ จุดเซลฟี่ครับจุดเซลฟี่ที่มีชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ชื่อธรรมดาแต่อลังการไม่ธรรมดาเลยครับ ที่มองเห็นออกไปไกลๆนั่นจะบอกอย่างเดียวได้ไงเราต้องไปชมกันให้ถึงสถานที่เลยว่าอลังการแค่ไหนไปดูกันครับ จะมีจุดเซลฟี่หลายๆจุด ท่านเตรียมกล้องเตรียม memory กันมาได้เลย มองเห็นนี่ครับ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ดูสิครับอลังการไหม นอกจากท่านจะได้ชิมอาหารที่นี่จุดเซลฟี่ต่างๆที่มีมากมายท่านเดินถ่ายรูปกันทั้งวันถ้าท่านไม่รู้จะไปไหน ก็เลยฝากเพื่อนๆนานาตกปลา ที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักเป็นไงครับชมกันยาวๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแห่งนี้ มีที่เซลฟี่มากมาย ท่านลองสังเกตดูครับ มีทั้ง หอคอยมีทั้งสะพาน มีทั้งร้านนั่งชิงช้าต่างๆมากมาย รับรองได้ท่านมาที่นี่ อ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยหนองปลือกาญจนบุรี รับรอง เซลฟี่เพลินแน่ๆครับ ก็ตั้งใจจะมากางเต็นท์ตกปลาแต่พอมาเจอบรรยากาศที่นี่แล้วแทบจะลืมการตกปลาไปเลย เที่ยวชมจุดต่างๆรอบอ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยแห่งนี้หลายจุดครับที่น่าสนใจมากในช่วงท้ายๆเดี๋ยวจะพาท่านชมรอบ อ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยอีกครั้งหนึ่งครับ
กินข้าวกัน
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยมาเป็นครั้งแรกครับจัดเตรียมอาหารที่เตรียมมาโอ้โหไก่ <laughs> พี่เปียกมีอะไรฝากเพื่อนๆไหม
ก็ ถ้าจะคิดว่าจะมาตกปลาก็ เตรียมอาหารมาด้วย <laughs> เผื่อไว้ว่าปลาไม่ได้ก็จะได้กินอาหารที่เราเตรียมมา
ไปชมบรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยกันเลยครับ
เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ตามสิริมา จะพาหลง